เผยชีวิตสายฟ้าเศรษฐบุตร หลังเลิกกับแอน ทองประสม หลังลาจากวงการไปตั้งแต่ปี 2538 เพื่อไปศึกษาต่อ พร้อมๆกับผันตัวเองไปทำงานเบื้องหลังก็แทบไม่เป็นข่าวอีกเลยสำหรับอดีตพระเอกคนดัง สายฟ้าเศรษฐบุตร อย่างไรก็ตามล่าสุดเจ้าตัวก็มีข่าวดีแล้วกับการเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาว น้องกุ๊กปิ่นกาญจน์ ตันสุวรรณรัตน์สำหรับสายฟ้าเศรษฐบุตรเป็นนักแสดงหนุ่มที่สาวๆในยุค 90 ต่างชื่นชอบมากมาย นอกจากฝีมือการแสดงแล้วรอยยิ้มของเขายังโดนใจเข้าอย่างจังอีกด้วย ชื่อของสายฟ้าเข้าวงการด้วยการถ่ายแบบประเดิมผลงานแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกครั้งนี้โลกฉุดไม่อยู่ จากนั้นก็มีผลงานแสดงภาพยนตร์วัยรุ่นและละครอีกหลายเรื่อง จนกระทั่งในปี 2538 เขาได้ตัดสินใจหยุดงานในวงการบันเทิงและบินไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ จนกระทั่งเรียนจบและได้กลับมาทำงานเบื้องหลังและมีงานเป็นของตนเอง ปัจจุบันแต่งงานแล้วมีลูกชายที่น่ารัก2คน โดยตอนแต่งงานด้านน้ำผึ้งพานุชนะทองเจือน้องสาวของพีททองเจือ ก็ควงลูกสาวไปร่วมงานพร้อมโพสต์ภาพและข้อความแสดงความยินดี ส่วนเพื่อนซีอย่างนัทมีเรียที่สนิทสนมกับสายฟ้า เพราะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันตั้งแต่สมัยที่สายฟ้ายังคบหาดูใจอยู่กับแอน ทองประสม ก่อนบินไปเรียนต่อต่างประเทศ ก็ร่วมอวยพรด้วย ทั้งนี้ทางด้านเจ้าสาวได้โพสต์รูปภาพจากพรีเวดดิ้งหนึ่งภาพประกอบข้อความสุดซึ้งสรุปว่าย้อนไป 7 ปีที่ตัวเองโสดและได้ดูดวงกับพี่คนสนิทท่านหนึ่ง จนมาถึงเรื่องเนื้อคู่ที่ต้องขอเพราะดวงต้องขอถึงจะได้ เจ้าตัวเลยเขียนแบบที่อยากได้ไปทั้งหมด 27 ข้อลงในกระดาษแล้วอธิษฐาน จนสุดท้ายได้มาเจอกับอดีตพระเอกอย่างสายฟ้า ก็พบว่ามีคุณสมบัติครบทุกข้อที่ขอไป แบบนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ที่เพอร์เฟกต์เชื่อว่าชาวเน็ตน้อยคนจะรู้ว่าสายฟ้าเศรษฐบุตรนั้นเคยคบกับแอน ทองประสมมาก่อนที่จะสร้างครอบครัวใหม่ครั้งนี้